สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับวงแหวนเวทฮันเตอร์นะคะ ว่าก็จะเป็นแบบไอเทมสุดพิเศษแล้วก็ประเด็นสำคัญนะคะ มันสุ่มฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปกิจกรรมสายฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือชอบมากนะ กิจกรรมสายฟรีเหมือนจะมีตัวเลโอริโอเนี่ย ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะทุกคน ชื่อมันลิ้นมันพันนะทุกคน อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าของรางวัลจากวงแหวนเวทฮันเตอร์เนี่ยจะได้เป็นอะไรบ้างนะ กิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่ ห้า สิงหานะคะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า วิธีรับคัมภีร์เอาไปเปิดเนี่ยทำยังไงนะคะ
ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกมเติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมมากมายในราคาถูกนะคะ แล้วก็สามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นนะคะ เติม ROV ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีเกมมากมายต่างๆ ให้เลือกเติมนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าแอดไลน์ Golden เติมเกมต้องมีแอดนำหน้านะ แล้วก็ Facebook Fanpage Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะนะคะ บอกเลยว่าถูกคุ้มราคาประหยัดแน่นอน
ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลย เข้ามาตรงนี้นะคะก็จะได้เป็น login หนึ่งวันนะคะ ก็จะได้เป็น สิบ คัมภีร์นะคะ เป็นเขาเรียกว่าการ์ดวงแหวนฮันเตอร์นะคะอ่าก็จะได้การ์ดแล้วก็มาเล่นตรงนี้นะคะอ่าจะเป็นภารกิจประจำวันนะ ก็ได้เรื่อยๆเลยอ่ะ แล้วตรงนี้ก็ได้เป็นอิโมจิเจ็ดวันนะอิโมจิกรอีกเจ็ดแล้วก็การ์ดนี่อีกสามใบนะคะ แล้วก็จะมีสมรภูมิเนี่ยรับของฟรีนะคะ แล้วได้ไปทำการเก็บมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันนะคะ ว่าท้ายคลิปเนี่ยไอของที่เราไปเก็บมาเนี่ยจะได้เป็นอะไรนะ ปึ๊บอ่ะแต่เราขอดูแล้วก็ลืมดูนะว่าตรงกิจกรรมเช็คชื่อเนี่ยอ๋อได้เป็นตั๋วฟรีนะคะชดเชยก่อน อ่ากดยืนยันไป อันนี้เป็นใบอนุญาตอ๋อใช้ในกิจกรรม อันนี้น่าจะเป็น สุ่มฟรีนะคะอ่ะ ประมาณนี้เขาไม่แจกอันนี้หรอทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ เนี่ย เอิมให้พูดว่าไงดี แจกตึ๊ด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 อ่าไม่มีนะคะ เดี๋ยวก็รอดูกันอีกทีนะว่าการ์ดวงแหวนฮันเตอร์เนี่ยคือจะมาในกิจกรรมอะไรอีกนะคะ อ่ากดทีก็มาตรงลอตเตอรี่นะคะ กดเข้ามาตรงวงแหวนเวทเลยนี่ ก็จะเป็นสุ่มหนึ่งครั้งกับมีสุ่มห้าครั้ง อุ้ยตอนนี้เรามีการ์ดอยู่สิบห้าใบเพราะว่าไปเล่นมาเก็บมา คือเมื่อกี้เราไปเล่นโหมดจัดอันดับมานะคะ อาจจะเป็นเล่นโหมดห้าห้าอ่ะอ่าธรรมดาหรือจัดอันดับนี่แหละทุกคน ก็จะได้เป็นเอ่ม จะได้เป็นอันเนี้ย จะได้เป็นการ์ดมานะคะ เหมือนจะให้เข้าเล่นแล้วก็แจกอะไรประมาณนี้นะคะ อ่าก็จะมีไอเทมตาลเชิญมีกรอบโปรไฟล์อะไรประมาณนี้นะคะ มี เอ่อฮันเตอร์อะไรอย่างงี้ ตาลเชิญฮีโร่นะคะ ฮีโร่ที่เขาทำเป็น skin นะนะ ก็มีกรอบโปรไฟล์ มีอิโมจิถาวรนะคะ มีเนี่ย ตึ๊ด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 มีเอฟเฟกต์วาร์ปถาวรด้วย อ่า มีอิโมจิเลโอริโอ เอฟเฟกต์วิ่งถาวรนะคะ ก็บัตรสุ่มเช่า skin แล้วก็มีการ์ดแหวนด้วยอ่ะ มีคืนมาด้วยนะ คืนกำไรนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาทำการลองสุ่มกันดีกว่าว่าจะได้เป็นอะไรนะคะ อ่ะกดเข้ามาตรงนี้นะ ขออ่านก่อนนะ เอ่อเปอร์เซ็นต์ที่ออกเขาไม่บอกเปอร์เซ็นต์ด้วยนะทุกคน อ๋อจะบอกแบบการันตีของรางวัลทุกๆยี่สิบครั้งแล้วก็น่าจะออกง่ายอยู่นะ อ่ะมาทำการไปเลย สุ่มไปเลยห้าครั้ง อ่ะปุ๊บ ครั้งที่หนึ่งไป จะได้เป็น เฮ้ย ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนนะคะ ต่อไปเป็นลองเขียน H X H R อ่านออกเนี่ยเหมือนตัว N เลย จะได้เป็น เอ่อ คืนทุนนะคะ คืนทุนไหม ไปสุ่มลองวาดยาวๆมั่วๆมา เราว่าครั้งที่สิบห้าเนี่ยมันจะออกปะ ยันเต็มขนาดนี้จะออกไหม จะออกหรือไม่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  เฮ้ย เฮ้ย เราได้เป็นฮีโร่ตัวฟอร์เรนมานะคะ กับกรอบกล่องนี้ได้เป็นบัตรสุ่มเช่าฮีโร่ เฮ้ย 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 ก็ออกง่ายอยู่นะ ไป เราต่อไป เรามาได้ฟรีนะคะ ปึ๊บ ตอนนี้ ไอ ดี เราอยู่ที่ สิบเจ็ด ครั้งนะคะ นี่ อ่ะ ประมาณนี้ อ่า ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะทุกคน คือกิจกรรมดีมาก สายฟรีนะคะ เราทำการสุ่มลอตเตอรี่ทั่วไปให้ดูก่อน ปึ๊บ มา สายฟรีจริงๆนะคะวันนี้ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามากดตรงคลังนะคะ ดูไปพร้อมๆกันเลย ของรางวัลนะคะ มันก็จะเข้าคลังเลยนะ หรือมันไม่เข้าเนี่ย ลองดูตรงนี้ ไม่เข้า มันเข้าคลังเลยนี่ ได้รับเมื่อเร็วๆนี้ กรอบโปรไฟล์ฉันอยู่ไหน อ๋อ กรอบโปรไฟล์น่าจะเข้าตรงระบบเลยนะคะ อาจจะไม่ต้องให้มากดตรงรับตรงคลังอีกรอบนะ เมื่อกี้ได้เป็นกรอบโปรไฟล์กับอะไรอะลืม กรอบโปรไฟล์กับ กับ เอ่อ ตัวเนี้ยทุกคน สักตัวหนึ่ง แพ็คชิ้นส่วนฮีโร่ ลองเปิดไปก่อนนะ คือมันเยอะเกินจนเราเบลอแล้วอะ บัตรสุ่มเช่าฮีโร่ มีโบนัสเติมปอง เปิดเพื่อลุ้นรับอะ ลองเปิดไปก่อนนะ ได้ โอ้โห ได้ กล่องเยอะ กล่องแยะมากนะคะ เออกล่องเช็คชื่อ อ่ะ มีกิจกรรมเยอะมากนะคะ แล้วไอเทมเมื่อกี้ที่เราเก็บไป คือ เก็บแล้วได้อะไรอ่ะ มันจะเป็นแบบตัวด้วงด้วงอ่ะทุกคนในเกมอ่ะ แล้วไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนนะ ไม่เข้าใจเลยสักครั้งนะคะ เฮ้ย หายไปไหนแล้วเนี่ย เหมือนตัวด้วงจะได้เป็น อ๋อ ตัวด้วงนะคะทุกคน เราเก็ตละ ถ้าเราเก็บครบ ตัวด้วงสามด้วงนะคะ จะได้เป็นการ์ด Hunter x Hunter หนึ่งใบนะคะ เอาไปสุ่มประมาณนี้อ่ะ อันนี้เป็นใบอนุอนุญาตคุราบิก้านะคะ เดี๋ยวเราลองไปสุ่มมา การฝึกฝน มันน่าจะสุ่มฟรีนะ เมื่อวานลืมดูนะ รีบทำคลิปไปหน่อย นี่ อ่า สุ่มฟรีด้วย เรามาลองสุ่มกันดีกว่าจะได้เป็นอะไรนะคะ เน้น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 ได้สิบเอ็ดนะคะ อ่ะ ส่งเข้าไป ปึ๊บ นี่ประมาณนี้ อ่ะ งบน้อยนะคะ ใช้สอยอย่างประหยัด คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ อาจจะงงๆเบลอๆนิดนึงนะ เพราะว่าเพิ่งกลับมาทำคลิปในรอบเจ็ดวันหลังจากหนีไปเที่ยวมานะคะ คลิปนี้หวังว่าสายฟรีทุกคนจะชอบนะ อ่ะ เดี๋ยวมาลองทำการเปลี่ยนตกแต่งโปรไฟล์นี่กรอบโปรไฟล์ฮิโซกะนะคะ สวยมาก ขอตั้งขิงไว้ก่อนแล้วกัน ขอตั้งขิงไว้ก่อนเลยนะ นี่โคตรสวยอะทุกคน ก็บายบายนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า กดติดตามด้วยนะ ดูกันจนจบแล้วนะ